อัดดีนุนนะซีฮะห์เข้าเวลาละหมาดอิชา 19:50 น.วันเวลาผ่านไปไวนะแต่ละวันแต่ละวัน ก็วันนี้ก็เป็นวัน เสาร์ที่ 21 สิงหาคมพุทธศักราช 2564 คริสตศักราช 2021 ปฏิทินอิสลามนี่ล่วงเลยไป ครึ่งเดือนแล้วนะเข้าวันอาทิตย์ ที่ 14 เดือนมุฮัรรอม ฮิจเราะห์ศักราช 1443 ก็คนที่ยังไม่เข้าใจศาสนานี่ยังมีอีกเยอะ เยอะมากๆ <coughs> แล้วทำยังไงจะให้เข้าใจศาสนา ความเข้าใจศาสนาเนี่ยไม่ต้องเรียนเยอะไม่ต้องเรียนมากหรอก เรียนแต่หลักสูตรนะโครงสร้าง เรียกว่าโครงสร้างทางวิชาการของอิสลามเนี่ย มันคืออะไรนะ ก็บอกว่าเนี่ยคือศาสนา ไปดูชีอะห์มันสิ เนี่ยเดือนมุฮัรรอมเนี่ยมันเล่นกับไฟ นะโดดลงไปในถ่านร้อนๆเนี่ยนะ ถ่านร้อนๆนี่โดดลงไป <laughs> ก็บอกมีอยู่คลิปหนึ่ง นะต้องพวกที่จะเรียกว่าอีหม่านแข็งเนี่ย นะ โดดเข้าไปในถ่านร้อนๆแล้วก็เอ่ยชื่อ ยาฮุเซนยาฮุเซนเนี่ยนะ จะรอดจะได้สวรรค์ แต่มันก็ลงไปไม่นานหรอกเขาจะมีถังถ่านนี่ร้อนอย่างแดงแล้วก็ใช้ว่ายืนรอบๆนี่ก็ โอ้โห เนื้อแทบจะไหม้แล้ว ก็เขาจะจับไอ้คนสองคนเนี่ยเขาจับคนเนี่ยเข้าไปมีคนเข้าคิวเข้าไป จับเพื่อว่าไปเอาเท้าไปสัมผัส สักหน่อยนึงแล้วก็ยกขึ้นมาก็ถือว่าผ่านแล้ว ทีนี้มันก็ทำอยู่หลายคนแหละมันมีอยู่คนหนึ่งมันพลาด จับแล้วก็ใส่ลงไปในถังนั้นเนี่ย ไม่รู้ยังไงไอ้คนที่ถูกจับเนี่ยมันกระชาก นะไอ้คนที่ถูกจับโยนเนี่ยมันกระชากสองคนเนี่ยลงไปด้วยมันจับไอ้สองคนเนี่ย นะ ไปจับไหล่มันก็คว้าเอว <laughs> ทั้งสองคนนี่ลงไปจมอยู่กับมันด้วย โอ้คลิปมันก็ตัดไปแค่นั้นแหละมันน่าจะมีต่อ เห็นไหมความเชื่อเห็นไหม ถามว่ามันคือศาสนาเหรอ ใช่ไหมล่ะศาสนาชีอะห์นะชีอะห์12อิหม่าม ชีอะห์นี่มีหลายหลายเหล่าเหมือนกัน นะเหล่าอะไรอิสมาอิลียะห์ไซดียะห์ แล้วก็ดาวูดีโบราโอ้มันแตกแขนงไปเยอะเขาบอกรวมๆแล้วประมาณ36 กลุ่ม นะ ก็เหมือนกับมุสลิมเราแหละแต่ละที่ไม่เหมือนกันหรอก ไปดูแถวเวียดนามสิบวชนี่ผลไม้กินได้ ก็โต๊ะครูมันสอนมา แชรอนทำไมมึงรู้จังนักอ่านเข้าใจไหมล่ะ นักอ่านคนที่เขาไปศึกษามาเขาก็มาเขียนบทความ เรียกว่าไปทัวร์หาความเข้าใจอ่ะ ก็ ไปเจอว่าเดือนรอมฎอนทำไมกินผลไม้ได้ เขาบอกของเขาไม่ห้ามโต๊ะครูเขาบอกกินได้ นะถ้าของตั้งไฟขึ้นไฟแล้วกินไม่ได้แต่เป็นพวกผลไม้ขึ้นมาจากดินสดๆกินได้หมด ถือบวช ก็นึกอยู่มันก็แปลก แล้วว่าไอ้ที่มาของฮุกกลมของหลักการเนี่ยมันคงจะมาจากว่าไอ้โต๊ะครูเนี่ยไม่ได้บวช ทีนี้พอลูกศิษย์มาเห็นอ้าว นะอาจารย์ ไม่ได้บวชเหรอ เห็นกินกล้วยหอมอยู่เนี่ย อาจารย์บอกมึงไม่รู้ไง บวชเนี่ยเขากินผลไม้ได้ นะ ยกเว้นน้ำกับพวกอาหารอื่นๆที่มันตั้งไฟเนี่ยกินไม่ได้ แต่ผลไม้เนี่ยได้หมดนั่นแหละ เห็นไหม แต่ถามว่าเนี่ย ก็เชื่อกันตามนี้ไปหมดนั่นแหละ ครูบอกก็เชื่อ เหมือนกับเราเนี่ยแค่หูไม่ได้บวชเนี่ยเอาอะไรใส่หูเนี่ยเสียบวช กูบวชไม่ได้นะโต๊ะเขาบอกกูบวชไม่ได้กูเป็นฤทธิ์สีดวงต้องคอยยัดไอ้ที่มันเดือยที่มันออกมานะเอานิ้วล้วงตูดหน่อยเสียบวชเขาบอกกูบวชไม่ได้ แต่ไม่มีหลักฐานนะ หลักฐานที่ชัดเจนทางศาสนาไม่มีมีแต่ไอ้หลักมั่วๆอะไร เรียกว่าคนมันปลอมขึ้นมาเยอะแยะไปหมด ไปดูสิของปลอมบานเลยเรื่องการเมืองเรื่องทะเลาะกันเนี่ยโอ้โห นะมุสลิมแตกกลุ่มแตกเหล่าเนี่ยมันก็ปลอมนบีว่าอย่างนั้นนบีว่าอย่างนี้นบีเนี่ยบอกไว้แล้วนะใครอ้างฉันแล้วก็ไม่จริงเนี่ยเรียกว่าโกหก แต่ภาษาเขาเรียกว่าโกหกใส่ฉัน ก็บอกว่า <laughs> เตรียมที่นั่งในนรก ไม่ต้องเตรียมนะเป็นสำนวนนะเตรียมที่นั่งในนรกนะเป็นสำนวนแต่ที่จริงนะมึงลงนรกแน่ๆฉะนั้นหลักโครงสร้างของศาสนาเนี่ยคือกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ คือคัมภีร์กุรอาน แล้วก็วจนะท่านรอซูลการกระทำการยอมรับนะ ทีนี้ว่า เอ้ยมันก็หลักฐานกุรอานต้นเดียวกันนั่นแหละ หะดีษก็ต้นเดียวกันนั่นแหละเอ๊ะแต่ทำไมมันทำคนละอย่าง นี่เขาเรียกว่าตีความไงตีความไปเข้าข้างตัวเองเราก็ต้องมาศึกษาว่าไอ้โต๊ะครูที่มันเอาอย่างเงี้ย มันเขาเรียกว่ามันแถตรงไหนมันแฉลบตรงไหนแต่โต๊ะครูที่เขายืนยันอย่างชัดเจนเนี่ยเขาจะมีตรงไหนแถ นั่นปัญญาคนเนี่ยไม่หนีหรอกถ้าจะศึกษาประเด็นเฉพาะเรื่องบางอย่างนะ ทำไมล่ะอ่านกุรอานไม่ดีไง อ่านที่ไหนก็ได้อัลลอฮ์ลงรอมาให้ ไปอ่านที่กูโบ ไปอ่านที่กูโบ มาดูนบีสมัยนบีเขาอ่านที่กูโบไหม ไม่ได้อ่านเลยที่กูโบไม่มี มันก็อ้างว่าไงนบีไปละหมาดญะนาซะห์ที่กูโบ คนถูกฝังไปแล้วนบีไปละหมาดญะนาซะห์มันก็บอกในละหมาดญะนาซะห์เนี่ยมีกุรอานป่ะ มีไงฟาติฮะห์เนี่ยนั่นแหละนบีอ่านกุรอานในกูโบ ก็นบีทำแค่นั้นมึงก็ทำตามนบีสินี่มึงเล่นไปปูเสื่อนั่งกันรอยาซีนเป็นต้นดูองดูอาอะไรแต่อะไรเป็นพิธีกรรมใหม่ไปอ่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าเวลาแถเนี่ยเราจับได้ ฉะนั้นคนศึกษาเนี่ยเขาจะไม่หลงทางหรอก เขาจะอยู่กันเนื้อแท้ของศาสนา ไม่งั้นนะมันเสียเวลาละหมาดเคร่งครัดแต่ไม่รู้ศาสนา นะในหะดีษมีละหมาดอย่างเปรี้ยเลยเนี่ยแต่ไม่รู้ศาสนาเนี่ย แล้วไปตำหนิคนอื่นไปอะไรเนี่ยอัลลอฮ์ลงนรกแล้ว นะนบีเล่าให้ฟังแล้ว นะ เรียกว่าไปบอกเฮ้ยมึงทำอย่างนี้นะกูว่ามึงเนี่ยตกนรกไม่รอดหรอก มึง ค่อยดูเหอะอะไรเงี้ยไปว่าคนอื่นทำอย่างนี้ตกนรก นะพอถึงวันจริงๆนบีก็เล่าเรียกว่าเอาหนัง เรียกว่าหนังตัวอย่างฉายล่วงหน้าแล้ว นะเรียกว่าเอามาฉายให้ดูก่อนนะเนี่ยไอ้คนแบบนี้อัลลอฮ์ลงนรก เพราะเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เนี่ย เราไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่ายงานของอัลลอฮ์ แต่เราจะพูดตามบทบัญญัติได้ทำอย่างนี้มันผิดทำอย่างนั้นมันไม่ถูกนบีว่าทำแบบเนี้ย นะลงนรกนะก็ต้องอ้างว่านบีว่าเราอย่าไปว่าเอง ก็เรื่องเข้าใจศาสนาไม่ยากครับเพราะตอนนี้ใครที่ขยันเฝ้าหน้าจอในกลุ่มของศาสนานี่จะต้องเข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิ วะซอบิฮิวะซัลลัม